ก็ก่อนนอนคืนนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว เรามาคุยกันก่อนนอนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ขอความสันตินะครับ จงมีแด่ท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ เราจะมาคุยกันนะครับ ก่อนนอนนะครับ เกี่ยวกับความสำคัญของนะครับละหมาดญะมาอะห์นะครับที่มัสยิดนะครับ มวลการสรรเสริญนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์นะครับ ผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลกนะครับ แน่นอนนะครับ หากนะครับเราจะพูดในเรื่อง นะครับการเคารพนะครับภักดีต่ออัลลอฮ์นะครับ คงไม่มีนะครับใครนะครับที่ปฏิเสธว่านะครับ การละหมาดมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ และการละหมาดฟัรฎู5เวลานะครับ เป็นสิ่งที่ จำเป็นแก่มุสลิมนะครับ ที่บรรลุนะครับ นิติภาวะนะครับ หรือบรรลุศาสนภาวะมีสตินะครับ ปัญญาสมบูรณ์นะครับ เขาจะต้องละหมาด5เวลานะครับ เมื่อละหมาดนะครับมีความจำเป็นและ นะครับสำหรับผู้ชายนั้นนะครับ จะต้องไปละหมาดที่มัสยิดรวมกันนะครับ หรือไปละหมาดนะครับที่มีเสียงอาซานนะครับ ในประเด็นการละหมาดนะครับ รวมกันที่มัสยิดนะครับ บรรดานักวิชาการนะครับ มีความเห็น ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งนะครับเป็นรูกลหนึ่งนะครับ จากรูกลอิสลามที่มีความสำคัญนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ อัลลอฮ์ได้มีบัญญัติให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับบทบัญญัตินะครับ หรือว่ารับวะฮีนะครับ การละหมาดบนชั้นฟ้านะครับ และเป็นสิ่งแรกที่คนเราจะถูกสอบสวนนะครับ ในวันกิยามะห์นะครับ มีรายงานจากอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ แท้จริงนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านะครับ การละหมาดรวมกันที่มัสยิดนะครับ มีความดีงามนะครับ มากกว่าการละหมาดคนเดียวถึง 27 เท่าอาชาอัลลอฮ์นะครับ บันทึกโดยบุคอรีนะครับ ก็ถ้าเรานะครับรู้แล้วนะครับว่าคุณประโยชน์นะครับ และก็การละหมาดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมรู้นะครับว่า วันนี้มาคุยกันไม่ได้มาสอนนะครับ แต่มาเตือนนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับ เราก็ นะครับให้สะสมเสบียงนะครับ ในวันอาคิเราะห์นะครับ ดุนยานี้ก็เหมือนชื่อเพจเลยนะครับ ดุนยาแค่ทางผ่านนะครับ อาคิเราะห์คือทางนำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับควบคู่กันไปนะครับแต่ดุนยานั้นนะครับ เป็นนะครับแค่ทางผ่านจริงๆนะครับทางที่เราจะไปจริงๆนะครับยั่งยืนจริงๆนะครับก็คืออาคิเราะห์นะครับเราทุกคนนะครับก็ช่วยกันขอดุอานะครับให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จและก็นะครับ ไม่ใช่ เรื่องอะไรนะครับก็คือว่านะครับเรื่องการเตรียมเสบียงนะครับไปอาคิเราะห์นั่นเองนะครับ ใครเตรียมคิดว่าเตรียมมามากพอแล้วก็ทำต่อไปนะครับ เพราะนะครับอย่าลืมนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าเราจะกลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์ในวันใดนะครับแต่เรารู้ว่าเราเกิดวันอะไรนะครับใครอยากรู้ตัวเองเกิดวันอะไรนะครับก็ไปดูในบัตรประชาชนแต่วันที่เราจะตายเราทุกคนไม่สามารถรู้ได้นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นที่สามารถรู้ได้ ว่าเราจะกลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์วันใดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้ก่อนนอนก็อย่าลืมขอดุอากันด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับก็ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้มีประโยชน์และก็เป็นสิ่งที่ดีก็ฝากแชร์ให้ มุสลิมทุกท่านและก็พี่น้องของเราด้วยนะครับ